สวัสดีครับอยู่ผม RACEY นะครับวันนี้อยู่กับรายการนะผมเจาะลึกทุกตำแหน่งนะครับผมคือจะมี 4ตำแหน่งด้วยกันนะครั้งนี้ผมจะมาทำใหม่นะผมเป็นทั้ง support ระเบิดและก็ตัวหน้าและก็ตัว snipe นะครับผมจะมาเจาะลึกใหม่เอาใหม่หมดเลยนะผมให้มันละเอียดกว่าเดิมแล้วก็ให้มันแบบให้มันเข้าใจง่ายที่สุดนะผมแล้วก็การเล่นตัว sup หรือว่าการเล่นตัวระเบิดตัวหน้าตัว snipe เนี่ยวิธีเล่นที่มันแบบดีที่สุดเห็นผลได้ดีที่สุดเนี่ยผมได้ทำการไปวิจัยวิเคราะห์ หรือว่าไปดูหลาย ๆ ผู้เล่นมาแล้วนะผมว่าการเล่นหลัก ๆ ของมันเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะผมส่วนใครที่กำลังหัดลงห้องซ้อมหรือว่ากำลังแข่งขันอยู่เนี่ยก็ควรดูคลิปนี้ไว้นะผมแต่ส่วนวันเนี้ยเป็นหัวข้อของตำแหน่ง support นะผมซึ่งจะลงลึกกับตำแหน่งนี้มากๆนะครับผมใครที่อยากรู้วิธีการเล่นของมันจริง ๆ หรือว่าวิธีการเล่นที่ดีที่สุดสำหรับของมันเนี่ยมันเล่นยังไงเพราะงั้นก็ดูคลิปนี้ได้เลยฮะ
ใครที่ประสบปัญหากับการหาร้านเติมเกมไม่ได้เนี่ย งั้นผมขอแนะนำร้าน ThepHub ที่ตอนนี้เนี่ยมีระบบโค้ดส่วนลด RACEY ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้โค้ดมีจำกัดนะครับ รีบเข้าไปกดใส่แล้วก็รับส่วนลดแบบนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กรอกโค้ด RACEY ไปก็จะได้ราคาประมาณนี้เลยนะครับ เงื่อนไขตามบริษัทกำหนดนะครับผม โค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับผม รีบมากดกันเยอะๆเด้อ
และการเจาะลึกในรอบนี้เนี่ยของตำแหน่ง support เนี่ยผมจะสรุปให้เลยนะผมให้มันเข้าใจง่ายๆนะผมให้คนดูเนี่ยหลายๆคนบางทีเนี่ยเวลาผมลงรายละเอียดไปเนี่ยคนดูอาจจะแบบยังไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับผมเพราะงั้นผมจะสรุปให้มันเข้าใจง่ายแล้วก็อาจจะเพิ่มรายละเอียดลงไปให้มันเหมือนแบบว่าแบบ support เนี่ยจังหวะนี้ควรทำอะไรยังไงนะครับผมมาเริ่มที่อันดับแรกนะผมตัว2เนี่ยไม่จำเป็นต้องวิ่งนำตัวหน้าแล้วนะผมเพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งตัวหน้าก็คือตัวหน้าไปเลยนะผมตัวหน้าเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ต้องพานำตัว2อยู่แล้วนะผมต้องเป็นคนพา in fight in fight in fight นะผมย้ำนะว่า in fight นะผมไม่ใช่ in game นะ in fight กับ in game มันต่างกันนะผม in game คือพาเดินเกม in fight คือ in เฉพาะตอนที่มี fight เกิดขึ้นจะพาเล่นจะพาเดินเกมอะไรประมาณนี้นะแต่เพราะงั้นผมจะไม่ลงรายละเอียดกับตรงนี้มากนะผมอ่ะก็คือตัว2เนี่ยก็คือควรตามตัวหน้านะผมพูดให้น้อยนะผมจะย้ำว่าพูดให้น้อยนะตัว 2 แนะนำว่าให้พูดให้น้อย แจ้งแค่ว่ามีชุบมีฮิลอะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็ตัว2เนี่ยจำเป็นต้องถือปืนฮิลไวด้วยนะครับผมอันนี้คือผมจะพูดแบบแนวสรุปสรุปเลยนะ ตัว2เนี่ยต้องถือปืนฮิลไวตลอดนะผมมีฮิลไวก็คือต้องถือนะแต่ถ้าเป็นแบบทะเลทรายเนี่ยก็ถือเป็นพวก DBT แทนนะผมและเอาสลิงมานะครับถือพวก DBT แทนแล้วก็เอาสลิงมาและทำไมผมถึงอยากให้ตัว2เนี่ยพูดน้อยๆไว้นะผมเพราะว่าตัว2เนี่ยมันมีหน้าที่ที่ต้องโฟกัสเพื่อนร่วมทีมนะผมทั้งตัว 3 ตัว 4 หรือว่าตัวหน้านะผมที่มันแบบหลักๆเลยแต่คนที่แบบโฟกัสหลักๆเลยคือต้องเป็นตัว 1 หรือว่าตัวหน้านะผมตัว 2 ควรโฟกัสตัวหน้าดีๆนะส่วนตัวระเบิดหรือว่าตัว snipe เนี่ยควรรองลงมาจากนั้นนะฮะถ้าเกิดว่ามีตัวระเบิดกับตัวหน้าล้มอยู่เนี่ยแนะนำให้ชุบตัวหน้าก่อนอะไรประมาณนี้นะผมคือเราต้องโฟกัสตรงนี้นะแล้วก็ตัว2เนี่ยควรตามติดตัวหน้าค่อนข้างแบบคือเอาแบบติดแบบแนบชิดเลยนะผมตัวหน้าพาไปไหนตัว 2 ต้องตามไปด้วยนะเพราะว่ามันจะทำให้ทีมมันลงตัวนะมันจะทำให้แบบตัวหน้าเนี่ยมันได้เล่นง่ายเพราะว่ามันมีตัว 2 คอย support อยู่เสมอมี heal มีชุบมีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปอาจจะแบบเอาโคโน่มาเล่นอาจจะแบบเอาสายจูงมาเล่นทีมไหนจะเล่นยังไงก็ไม่เป็นไรนะผมแต่ว่าการเล่นของตัว2เนี่ยคือควรตามติดตัวหน้าไปเลยนะผมเราแค่ทำตามคำสั่งตัวหน้านะผมมันจะง่ายทันทีนะตัว2นะถ้าเกิดว่าได้ยินแค่คำสั่งตัวหน้าเนี่ย หรือว่าคน in fight เนี่ยเป็นตัวหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำหน้าที่ตรงนั้นได้ทันทีเลยนะเพราะว่า ยังไงตัว 2 ก็ต้องรอฟังตัวหน้าอยู่แล้วนะผมมันก็มีแค่จุดโฟกัสก็คือจุดเดียวนะผมเป็นจุดโฟกัสหลักก็คือตัวหน้านะผมตัว 2 ต้องฟังตัวหน้านะผมย้ำนะผมตัว 2 ต้องฟังตัวหน้านะถ้าขัดคำสั่งนี่ผมบอกเลยว่าไปรอดกันยากครับผมไปรอดยากจริงเพราะว่าถ้าขาดตัวนี้ไปเนี่ยการชุบการ support หรือว่าการ heal อะไรเนี่ยมันจะทำให้แบบขาดหายไปแล้วมันก็จะทำให้ทีมเนี่ยมันไม่เป็นระบบแล้วว่าจะแตกง่ายครับโดนตีแตกง่ายนะผมมันแบบมันไม่แข็งมันไม่หนานะผมเพราะงั้นตัว2เนี่ยควรฟังคำสั่งตัวหน้าอย่างเดียวเลยนะผมส่วน in game อะไรเนี่ย in game เขาจะพาเดินเองนะผมพาเดินเองพวกเราแค่เดินตามกันไปนะผมแต่คุณก็ต้องเดินตามตัวหน้าอยู่ดีนะผมพยายามอย่าห่างจากตัวหน้าเยอะเพราะมีตำแหน่งที่มันต้องแยกหรือว่าต้องห่างจากเพื่อนร่วมทีมอยู่แล้วนะผมก็คือตำแหน่งทั้ง snipe แล้วก็ของตัวระเบิดเองนะที่พอใกล้ๆกัน แต่มันก็ต้องแบบตามๆกันอยู่ดีนะครับตำแหน่ง support เนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา reset ได้แล้วหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็สามารถถือปืน heal ไว้ตลอดเลยนะผมเราควรมีปืน heal เล็กติดตัวไว้ตลอดนะผมหรือจะเป็นปืน heal ใหญ่ก็ได้แล้วแต่คนถนัดนะผมแต่ผมแนะนำเป็นปืน heal เล็กนะผมถ้าเป็นปืน heal ปกติเนี่ยสามารถหาได้ในร้านค้าตู้แบบปกติเลยตู้ออนไลน์ก็สามารถหาได้นะครับผมแต่ถ้าเป็น heal ไวอยากได้ heal ไวแบบชุบเพื่อนได้อะไรอย่างงี้นะผมก็หาจากตาม airdrop ฟ้าในคลังใน airdrop up น่าจะมีนะผมใน airdrop อัปเกรดอะไรเงี้ยน่าจะมีอยู่นะผมเพราะงั้นก็สามารถไปหากันได้นะผมที่หาง่ายเลยก็คือปืนฮิวเล็กนะผมสามารถซื้อในร้านค้าออนไลน์เราได้ และก็สามารถซื้อในตู้ได้นะผมแล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะผมสำหรับการเล่นตัว sup นะมีอะไรเราใส่ให้หมดเลยนะผมเวลาเพื่อนเรา down เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฮิวไวโคโนฮิวหรือว่าจะเป็น DBT skill ต่างๆนานาเนี่ย ice wall เหมือนกันนะผมเรามีอะไรเรา save เพื่อนได้เราก็ save ใส่ให้หมดเลยนะผมยิ่งถ้าเป็นตัวหน้าเนี่ยเรายิ่งต้อง save นะเพราะว่าถ้าเราจะ save ด้วย ice wall แค่ลูกเดียวเนี่ยมันไม่พอแน่นอนนะผมไม่ว่าจะเป็นปืนระเบิดปืนอะไรก็ตามที่มันยิงเจาะๆมามีทั้ง Skyler อะไรเงี้ยมันค่อนข้างน่ากลัวนะใน patch เนี้ยนะครับผมแล้วก็เวลาที่ตัว 2 จะ save เพื่อนเนี่ยตอนที่เพื่อนมัน down นะผมแนะนำให้มี ice wall อย่างน้อย 2-3 ลูกขึ้นไปย้ำนะครับว่าขึ้นไปนะเพราะว่าเวลาเพื่อนเรา down เนี่ยศัตรูทีมตรงข้ามยังไงก็ยัดมาแน่นอนนะยัดอยู่แล้วนะผมเพราะงั้นเรา save ไว้ในการเอา ice wall 3ลูกหรือ 2 ลูกขึ้นไปจะดีมากเลยนะผมห้ามเอา ice wall 1ลูกนะผมแนะนำว่าอย่าเอา ice wall แค่ลูกเดียวนะเรามี ice wall เยอะเท่าไหร่เราก็ใส่ๆไปเถอะ save เพื่อนไว้เอาแค่นั้นเพราะว่าตัวเราเนี่ยเล่นอะไรได้ไม่เยอะครับผมมันมีแค่ตัวหน้าเรานะที่พาเราเล่นแล้วก็มี skill play หรือว่าเรื่องของ mobility ค่อนข้างเยอะกว่าเรานะผมเพราะงั้นเรา save เพื่อนไว้นะผมเป็นสิ่งที่ดีที่สุด support ต้องโฟกัสคำนี้ไว้ดีๆนะผมก็คือการ save เพื่อนนั่นแหละครับผมงั้นการพูดผมต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นการสรุปล้วนๆเลยนะครับตัว 2 ต้องตามตัวหน้าเท่านั้นนะผมห้ามนำตัวหน้านะตัวหน้าจะพาเล่นเองนะครับผมแล้วก็รับคำสั่งแค่ตัวหน้าเท่านั้นถ้าเกิดว่ามี fight กันเกิดขึ้นมันจะทำให้ตัว2เนี่ยโฟกัสได้ง่ายนะผมถ้าเกิดว่ารับคำสั่งจากแค่คนเดียวแล้วก็ตัว2เนี่ยควรมี DBT หรือว่าโดน heal แล้วก็ heal ไวนี่สำคัญมากนะผมควรมีติดตัวไว้นะผมแล้วก็ heal เล็กเนี่ยควรมีติดตัวไว้เสมอนะผมต้องมีติดตัวไว้ห้ามขาดเลยนะผมของพวกนี้นะ DBT ก็คือวงชุบนะครับ DBT เนี่ยต้องเป็น skill 2นะผมไม่ใช่ skill หลักนะแล้วก็ heal ไวเนี่ยสามารถหาได้ในคลังแสงแล้วก็ airdrop ฟ้านะครับผมแต่ว่า airdrop ฟ้าเนี่ยจะเป็นสุ่มนะส่วน airdrop อัปเกรดเนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วก็เวลาเพื่อน down เนี่ยเรามีอะไรอยู่ในมือเนี่ยเราก็ใส่ยกให้เพื่อนตัวนั้นให้หมดเลยนะครับผมจะต้องขอเตือนอีกรอบว่า ตัวนั้นเนี่ยต้องเป็นเฉพาะตัวหน้านะผมถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยเราไม่ต้องใส่สุดก็ได้นะแต่ถ้ามันเป็นสถานการณ์ที่มันคับขันมากเกินไปเนี่ยหรือว่ากลัวแบบรีไม่ทันเนี่ยก็สามารถใส่สุดได้เหมือนกันแต่ถ้าควรจะเป็นคนที่โดนใส่สุดเนี่ยควรจะเป็นตัวหน้านะผมไม่ใช่ตัวอื่นนะแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะผมตัว2เนี่ยต้องใช้ฮิวไวให้บ่อยนะผมใช้ให้บ่อยๆเลยนะผมถ้าเกิดว่าเพื่อน down หรือว่าเพื่อนเจ็บเนี่ยก็ยิงยิงมันไปเถอะในช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงแนะนำ skill ตัวละครนะผมมาครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก skill แรกเลยผมก็คือ skill นี้นะผมเป็นของแคสซี่สายจูนะก็เป็นพื้นฐานนี่แหละแต่สามารถเอาเขาเรียกอะไรทำไมผมถึงเอาฟอร์ดมานะผมเพราะว่าฟอร์ดเนี่ยมันจะเพิ่มเลือด combo กับโอลิเวียได้ค่อนข้างโกงนะผมมันจะเพิ่มเลือดจาก 40 เนี่ยอาจจะเป็น 50ถึง60หรืออาจจะมี 80 ก็ได้นะผมไม่รู้นะอาจจะประมาณ 60อ่ะประมาณ 60 หรือ 50 นี่แหละเวลาฟอร์ดเพิ่มเลือดกับโอลิเวียนะฮะก็คือค่อนข้างโกงเลย หรือว่าคุณจะเอาเป็นโจเซฟมาก่อนก็ได้นะผมถ้าเกิดว่าอยาก save จริงๆนะผมเอาโจเซฟมาก็โอเคโจเซฟมาก็โอเคนะฮะต้นมาเป็นเอาชิโร่มาแทนก็ได้นะผมชิโร่หรือ โมโคก็ได้ผมเอามาเล่นช่วยตัวใบแล้วนะถ้าเกิดว่าทีมเรามีใบเนี่ยผมแนะนำให้เอาชิโร่หรือโมโคมาเล่นก็ได้นะผมเอามาช่วยตัดโจเซฟนะครับประมาณนี้เลยอัพ skill ต่อมาก็เป็นโคโน่นะผมโคโน่ตรงนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะผมเอาโมโคมาก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นฟอร์ดหรือว่าโจเซฟมาก็ได้นะผมก็คือได้ทั้งสองเลยแต่ว่าผมแนะนำให้เอาโจเซฟมาดีกว่าฟอร์ดนะถ้าเกิดว่าเราเล่นโคโน่นะครับผมแนะนำนะคือโคโน่มันนานๆทีแบบคือ skill มัน cooldown ค่อนข้างนานอยู่นะผมมันก็เลยแบบมันไม่ค่อยต่อเนื่องเหมือนกับแคสซี่นะแคสซี่มันถ้าจะไม่ผิดมัน cooldown เท่าไหร่วะ45 วินะผมก็ค่อนข้างเร็วเลยแคสซี่นะ cooldown ไวมากนะครับผมเพราะงั้นนะผมถ้าเกิดว่าเรามีโคโน่เนี่ยเราก็เอาเป็นทางด้านของโจเซฟมาโอเคกว่านะผมโคโน่มาแทนไอ้ถ้าเกิดมันมีโคโน่เนี่ยเอาโจเซฟมาแทนฟอร์ดดีกว่านะผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นฟอร์ดนะ ตัวต่อมาก็อาจจะเป็นโมโคหรือชิโร่ก็ได้นะผมบอกไปแล้วนะว่ามันเอาไว้เล่น ตัดโจเซฟฝั่งตรงข้ามนะผมเลือก 2 ตัวนี้อย่างใดอย่างหนึ่งนะผมมันจะแบบเหมือนมันติดไม้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะผมทำให้ทีมมันเล่นง่ายนะครับการมี mark ในทีมก็คือดีมากเลยนะฮะ